หยิบมาคุย กับชมพู่ชุติกร
สวัสดีค่ะแฟนๆเกศทิพย์บันเทิงนะคะ กลับมาพบกับช่วงหยิบมาคุยกับชมพู่ชุติกรกันนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็น ตอนที่ 37 แล้วนะคะ หรือ EP 37 นั่นเอง ก็เข้ามาสู่เดือนพฤศจิกายนและช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันบ้างหรือยังวันนี้ชมพู่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ใช้บัตรคนละครึ่งของรัฐบาลนะคะ ที่ลงทะเบียนไปเนี่ย ของชมพู่เนี่ยลงทะเบียนได้ต้นๆเป็นคนแรกๆเลยตั้งแต่วันที่ เริ่มลงทะเบียนนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ใช้ภายในวันที่ 5 พฤศจิกายนให้ใช้ ถ้าเราไม่ใช้ภายในวันที่ 5 เนี่ย เราจะถูกตัดสิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย ก็ไปดูได้เลยนะคะ ว่าหลังจากวันที่ 5 ก็คือเช้าวันที่ 6 เนี่ย จะมีสิทธิ์ที่หลงเหลือให้เราได้ลงทะเบียนได้ แชร์ประสบการณ์ ที่ไปใช้มาเนี่ย มันจะมียอดมาให้เนี่ย 3,000 บาทของรัฐบาลใช่ไหมคะ เราเนี่ยมีเวลาใช้เนี่ยตั้งแต่ 23 ตุลาคมนะคะ จนถึง 31 ธันวาคมปลายปีนี้เลยนะคะ ในงบ 3,000 บาท คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าต้องใช้ทุกวันเลยเหรอ ต้องไปจ่ายทุกวันเลยเหรอ 150 บาทเนี่ย คือไม่ต้องจ่ายทุกวันก็ได้ เราอะสะดวกจะซื้อของวันไหนก็ได้ มันให้ใช้ได้ 20 วันนะคะ แต่ระยะเวลาที่เราจะใช้ได้จริงๆเนี่ย เกือบ 70 กว่าวันเลยนะคะ ที่นับๆกันมา อย่าง ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือ password 6 ตัวเนี่ยต้องจำให้ได้เลยนะคะ อย่างของชมพู่เนี่ยทำให้คุณแม่เนี่ยจำแบบดิบดีเลยนะ <laughs> แต่ว่าของตัวเองนี่จ่ายไม่ได้ ต้องติดเขาไว้อะ อายมากเมื่อวานนี้ไปซื้อของ แล้วก็จำ password ตัวเองไม่ได้เนาะ ทั้งๆที่เราเนี่ย ไม่เคยพลาดเนาะ ก็เลยทำยังไงรู้ไหมคะ กดไปแบบเลขที่เราคุ้นน่ะ กดไปเกิน 3 ครั้ง ปรากฏว่าต้องไปติดต่อธนาคารกรุงไทยใหม่ โอ้โห แล้ววันนี้นะคะ ไปคนล้นมาก ใช้เวลาเกือบ 3 ชั่วโมงอยู่ที่ธนาคารอะ คืออยากให้แบบลงสิทธิ์กันให้เรียบร้อย แล้วก็จดเอาไว้นิดนึง เลข password คือมันไม่มีใครเอาไปใช้ได้หรอกนะคะ คือให้จำง่ายๆอะ แล้วก็หลายคนที่เห็นเป็นผู้ใหญ่เนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนให้มันสแกนรูปไม่ผ่าน บางทีเนี่ยบัตรประชาชนผู้สูงอายุเนี่ยเขาใช้บัตรเหมือนกับว่าใช้บัตรประชาชนตลอดชีพแล้ว แต่ว่าพอมาสแกนหน้าเนี่ยไม่ผ่านเยอะมาก ก็ต้องไปให้เจ้าหน้าที่ช่วยทำ แล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยนี่ดีมากๆเลยนะคะ ต้องขอชื่นชม แล้วก็ทำงานแบบเหนื่อยมากจริงๆ แล้วก็ไม่ชักสีหน้าเลย แล้วก็ให้บริการที่ดีพูดจาดีมาก ต้องขอชมด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มีโปรแกรมเนี่ยไปเที่ยวในกรุงเทพนี่แหละ แล้วก็ต่างจังหวัดด้วยรถไฟอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ มาพบกับโปรแกรมแรกก่อน อันนี้ชมพู่ก็เพิ่งอ่านเจอนะ แล้วก็เพิ่งรู้ด้วยนะ ก็เลยอยากเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ย เป็นการเดินเรือนะคะ เรือโดยสารเนี่ยที่คลองผดุงกรุงเกษมโฉมใหม่ คือตลอดเส้นทางระยะเวลาเนี่ยระยะทาง 5 กิโลเมตรเลยนะคะ แล้วก็มีท่าเรือเนี่ย 11 ท่า ก็มีท่าเรือรถไฟหัวลำโพง ท่าเรือหัวลำโพง ท่าเรือนพวงศ์ ท่าเรือยศเสนะคะท่าเรือกระทรวงพลังงาน ท่าเรือหลานหลวง ท่าเรือนครสวรรค์ ท่าเรือราชดำเนินนอก ท่าเรือประชาธิปไตย ท่าเรือเทเวศ แล้วก็ท่าเรือตลาดเทวราชนะคะ โดยแบ่งแผนการดำเนินโครงการเนี่ยเป็น2ช่วง ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงที่1 เขามีเรือให้บริการ2ลำนะคะ เป็นเรือไฟฟ้า1ลำ แล้วก็เรือดีเซล1ลำนะคะ อยู่ระหว่างจัดหาเรือไฟฟ้ามาเพิ่มอีก7ลำนะคะ เพื่อให้เดินทางเรือในคลองของกรุงเทพมหานครในช่วงที่2 แล้วก็โดยรูปแบบเรือไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เขาบอกว่าจะสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ลำละ30ที่นั่งนะคะ แล้วก็มี1ที่นั่งสำหรับวีลแชร์ด้วยนะคะ ทั้งนี้ค่ะจากสถิติเนี่ยเขาพบว่าจำนวนผู้โดยสารเรือคลองผดุงกรุงเกษมในแต่ละเดือนเนี่ยมีประมาณกว่า 3-5,000 คนเลยนะคะ โดยผู้โดยสารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนทำงานหน่วยงานต่างๆตลอดเส้นทางนะคะ แล้วก็มีนักเรียนใช้บริการเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ ซึ่งอนาคตเนี่ยจะพัฒนาให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยว อันนี้ก็เพิ่งรู้จริงๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ เนื่องจากมีสถานที่ท่องเที่ยวใช้เส้นทางร่วมนะคะ ก็คือตลาดนางเลิ้ง แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อการเดินทางกับเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณท่าเรือเทเวศได้ด้วยนะคะ ส่วนประชาชนนะคะที่สนใจการเดินทางโดยเรือคลองผดุงกรุงเกษมนี้นะคะ ก็สามารถใช้บริการได้ทุกวันเลยนะคะ โดยวันธรรมดาเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะเขาจะให้บริการเดินเรือเนี่ยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเลยนะคะ ก็จำนวนเที่ยวเดินเรือเนี่ยไม่ต่ำกว่า 14 เที่ยวนะคะในแต่ละวัน และในวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์เขาจะหยุด แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ก็หยุดนะคะ ก็จะให้บริการเนี่ยไม่ต่ำกว่า 12 เที่ยวนะคะ ต่อวันความถี่ในการเดินเรือเนี่ยประมาณ 30 นาทีต่อลำ ซึ่งขณะนี้นะคะยังให้บริการฟรีไม่เก็บค่าโดยสารด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ ก็ลองไปนั่งกันดูแล้วกันนะคะ แล้วก็เป็นยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ฟังบ้างแล้วกัน ชมพู่ก็ยังไม่ได้ไปลองเลยนะคะ ก็น่าสนใจ อีกเส้นทางท่องเที่ยวสำหรับฤดูหนาวนี้นะคะ เป็นรถไฟลอยน้ำค่ะ จัดทุกๆปีกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ก็กลับมาเปิดอีกครั้งแล้วนะคะ ต้องต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวค่ะ โดยทีม PR นะคะของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้ออกมาประกาศผ่าน Facebook นะคะว่าจะกลับมาเปิดให้นะคะ โดยจะเริ่มจำหน่ายตั๋วในวันแรกวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ก็คือเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ เริ่มเปิดจำหน่ายนะคะ โดยเขาจัดเดินขบวนรถพิเศษนำเที่ยวนะคะ พาเที่ยวทางรถไฟค่ะลอยน้ำตลอดฤดูการท่องเที่ยวนะคะ เส้นทางกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หลายๆท่านก็คงเคยไปแล้ว แต่ส่วนตัวชมพู่ก็ยังไม่เคยไปนะคะ ก็ว่าจะลองดูเหมือนกันค่ะ โดยวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ระหว่างเดือนพฤศจิกายนจนถึงมกราคม 2564 นะคะ ก็เริ่มเปิดให้วิ่งเที่ยวแรกคือเสาร์ที่ 14 นะคะ จองตั๋วได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นไป ก็มาดูเส้นทางนะคะที่เขาไปเนี่ยก็คือขบวนรถเนี่ยเขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็จะมีรอบ 14 พฤศจิกายน 15 เสาร์ที่ 21 อาทิตย์ที่ 22 เสาร์ที่ 28 แล้วก็อาทิตย์ที่ 29 สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะมีรอบเสาร์ที่ 6 แล้วก็เสาร์ที่ 12 อาทิตย์ที่ 13 เสาร์ที่ 19 อาทิตย์ที่ 20 นะคะ และวันที่เสาร์ที่ 9 อาทิตย์ที่ 10 เสาร์ที่ 16 อาทิตย์ที่ 17 เสาร์ที่ 13 อาทิตย์ที่ 24 นะคะ แล้วก็เสาร์ที่ 30 และอาทิตย์ที่ 31 ของเดือนมกราคมในปีหน้านะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยจะจัดเดินทางทั้งหมด 19 วัน สนใจรอบของเดือนไหนก็ไปรีบจองนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนสนใจมากเลยนะคะ ทุกๆปี ปีที่แล้วชมพู่ก็จองไม่ทันเหมือนกัน โดยตารางเดินรถนะคะ รายละเอียดเนี่ยผู้จะบอกคร่าวๆแล้วกันนะคะ เขาจะออกเดินทางจากสถานีหัวลำโพง 7:10 น.นะคะ ต้องเป๊ะเลยนะคะ รถไฟอ่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารตามสถานีต่างๆค่ะ ก็สถานีสามเสนบางซื่อบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตอยุธยา ก็ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงจุดชมวิวรถไฟลอยน้ำกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ขบวนรถเนี่ยก็จะหยุดกลางสันเขื่อนนะคะ แล้วก็มีเวลาให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมดื่มด่ำกับความงดงามตื่นตาใจประมาณ 30 นาทีค่ะ แล้วก็เดินทางต่อไปที่สถานีโคกสลุงมีเวลาให้นิดนึงนะคะ นักท่องเที่ยวจะถ่ายภาพซื้อสินค้าอีกประมาณ 30 นาทีค่ะ และขบวนรถก็จะพาไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยจะถึงโดยเวลาประมาณ 11:42 น.นะคะ ทีนี้ล่ะค่ะ พวกเราก็ ทำอะไรได้ตามอัธยาศัยทานอาหารกลางวันเดินเล่นซื้อสินค้าท้องถิ่นมีการแสดงวิถีไทยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เดินทางไปโดยขากลับเนี่ยรถจะออกจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเวลา 15:30 น.แล้วก็รีบกลับมาขึ้นรถแล้วก็กลับถึงกรุงเทพเนี่ยประมาณ 18:50 น.หรือทุ่มหนึ่งใกล้ๆเนี่ยค่ะถ้าใครสนใจนะคะเขาก็มีทั้ง ตู้ธรรมดานะคะราคาก็จะประมาณ290 บาทไปกลับนะคะถ้าเป็นตู้แอร์เนี่ยก็ราคาประมาณ490ลองไปดูรายละเอียดดูนะคะสนใจก็ Facebook ค่ะทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะไปดูรายละเอียดกันได้หรือโทรศัพท์ไปถาม1690 24 ชั่วโมงเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะ หยิบมาคุยชมพู่ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเดินเรือที่คลองผดุงกรุงเกษมนะคะฟรีนะคะก็ลองดูแล้วก็รถไฟกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยากเชิญชวนให้ไปท่องเที่ยวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ